มาดูการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันนะคะยังคงมีการเร่งฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่การเก็บกวาดขยะค่ะแต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยขยายวงกว้างจึงทำให้มีปริมาณขยะจำนวนมากนะคะติดตามจากคุณภัสราจิตคำรายงานสดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณภัสราคะ
แม้ว่าหลายหน่วยงานพยายามที่จะเร่งจัดเก็บขยะค่ะแต่ว่าด้วยปริมาณที่มหาศาลค่ะทำให้ตามตรอกซอกซอยต่างๆตอนนี้พบว่ากลับไม่มีการบริหารจัดการค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปที่ชุมชนโคกสมานย่านหาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะยังเต็มไปด้วยข้าวของเสียหายจากน้ำท่วมถูกกองไว้หน้าบ้านบางหลังกองสูงเกือบเท่าบ้านหนึ่งชั้นแล้วค่ะและยังคงพบเห็นกองขยะตลอดแนวถนน นอกจากนี้ยังมีร่องรอยความรุนแรงของน้ำท่วมบริเวณนี้จนทำให้รถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ถูกน้ำพัดเกยซ้อนกัน จนถึงตอนนี้เจ้าของรถยังไม่มาเคลื่อนย้ายออกเพราะยังคงล้างทำความสะอาดบ้านที่ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะ ขณะเดียวกันชาวบ้านที่ชุมชนป้อม6เล่าว่าน้ำท่วมสูงและไหลแรงจนพัดขบวนรถไฟจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ซึ่งห่างออกไปประมาณ2 กิโลเมตรมาหยุดที่บริเวณนี้ค่ะ และก็กลายเป็นจุดพักพิงชั่วคราวช่วยชีวิตผู้ประสบภัยนับร้อยคนและจนถึงตอนนี้บางครอบครัวก็ยังคงอาศัยที่นี่เพราะว่ายังเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
ที่ตรงนั้นน่ะนะเปิดหลังคาอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งพออยู่บนหลังคารถไฟนี่มันก็มาก็เลยลงมาจากหลังคาแล้วก็มาอยู่บนรถไฟ
แล้วบนรถไฟน้ำเยอะไหมคะ
บนรถไฟนี่มันไม่ถึงหนูไม่ถึงนะลูกนะ ไม่ถึงข้างบนนี้ แต่ว่ามันมาเยอะมากเลยต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาแต่ตรงนี้มันไม่เหลือจมมิดเลยหลังคาที่ไม่มองไม่เห็น
ขณะที่เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะวันนี้ระดมฉีดพ่นกำจัดหนอนแมลงวันซึ่งมาจากขยะครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วมและถูกนำมาทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านหลายวันค่ะจนส่งกลิ่นเหม็นรวมถึงเป็นแหล่งรังโรคต่างๆพร้อมกันนี้มีทีมแพทย์จากกรมควบคุมโรคให้คำแนะนำรวมถึงนำยาป้องกันโรคฉี่หนูมาให้กับประชาชนเนื่องจากมีการแช่น้ำทั้งช่วงของน้ำท่วมแล้วก็หลังน้ำลดทำให้เกิดความเสี่ยงค่ะ ด้านอบจ.สงขลาค่ะก็ได้มีการติดตามประเมินศักยภาพโรงไฟฟ้ากำจัดขยะมูลฝอยอบจ.สงขลาค่ะจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลาซึ่งบริเวณนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา ล่าสุดมีการขนถ่ายขยะมูลฝอยจากพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่มาที่นี่แล้วกว่า 4,800 ตันค่ะ
ของโรงงานไฟฟ้าขยะนะครับของ TPI ซึ่งได้มาตั้งโรงงานอยู่ที่ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับและ สามารถที่จะรวบรวมขยะมาเทกองได้ประมาณ 5,000 ตัน ซึ่งตอนนี้มันเกินแล้วนะครับแล้วก็ทางโรงงานยังไม่ได้เดินเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ทางโรงงานเนี่ย ได้รีบเดินเครื่องโดยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็พยายามอำนวยความสะดวกเพื่อให้สามารถเปิดใช้งานได้โดยเร็ว ซึ่งจากเดือนมกราเราตอนนี้เลื่อนมาเป็น 12 ธันวาก็คิดว่าจะเริ่มเดินเครื่องได้นะครับก็จะมีปริมาณขยะเนี่ยเข้าไปกำจัดเนี่ยวันละ 500 ตัน 500 ตันนะครับแล้วก็จะทยอยให้หมดไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะใช้เวลานานก็ตรงนี้มันใกล้ที่สุดแล้วแล้วก็เป็นจุดที่สามารถรับขยะได้ประมาณ 150,000 ตันครับ
และนี่เป็นบรรยากาศที่ซอยบ่อนไก่ท่ายางค่ะ ซึ่งเป็นซอยย่อยๆของตอนนี้ยังมีชาวบ้านยังคงเก็บล้างทำความสะอาดนำสิ่งของที่เสียหายจากน้ำท่วมออกมากองที่บริเวณถนน จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าจนถึงตอนนี้ค่ะ ยังไม่มีรถขยะเข้ามาจัดการหรือว่าเคลียร์ขยะตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพัชราค่ะ